แต่เฮานะคะ ซ้ายขวาขวามือ
ได้เยอะ
ได้ปะ
ซ้ายขวามือสองข้างนะคะ
ตื่นหมูกับว่าเป็นตาย่านดอกหมูอ่ะ
ใครก็นั่งกันไปหา
โอ้ย
น้องเอิงเอย
คนเสียหายเด้ออีพอเด้
หั นลำโพง
อ
เมียเช่า
นี้จากเดิมมาดิ
เฮ็ดบุญน้ำกันมือนี้นะคะตักไข่การกุศลนะคะ
บิดลำโพงนี้ไปอีก
มาค่ะมา
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา
ใกล้ก่อนแล้ว
เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางนองพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ทำต้อย ทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบิน มาทำมาหากินอยู่ถิ่นเมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่า พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังผัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย สิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่า พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังผัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย สิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่า พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ขอบคุณค่ะ
น้องเอิงเอยนะครับ พี่น้องทางบ้านเพชรเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้หนูโชคดีเนาะนะครับ เดี๋ยวเอาฝากเบอร์โทรกับพ่อโจ หรือแลกไลน์ไว้
ครับ
นะครับ เดี๋ยวก่อนฮอดมื้อใกล้มื้อก็สิได้โทรหากันเนาะ ฮะ
จ้ะ
เอาว่าเช็คซาวด์ยังย่ำนี่ 3 ทุ่มแล้ว อ่ะ มาถ้างั้นมาอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ จบผลงานเพลงนี้เรียนเชิญนะครับ ทางท่านผู้ใหญ่นะครับ ทางคณะกรรมการเข้าสู่หลังเวทีเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการเปิดงาน เพราะได้เวลาที่จะทำการแสดงแล้วนะครับ เรียนเชิญรอมาหลังเวทีได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ่ะ อีกหนึ่งผลงานเพลง
เช็คเพลงอะไร เช็คเพลงอะไร
คิดฮอดหน้าฮ้านครับอาจารย์ครับ
เออ คิดฮอดนี่คือจังบ่ทันได้เมือนอนอยู่เฮือน คือสิคิดฮอดหน้า
มาอยู่ซุมื้ออยู่คือคิดฮอด
เออ เอาตายบัด ยอมๆ ไป
เดี๋ยวจบผลงานเพลงนี้นะครับ จะได้เรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีนะครับ
ครับ
สบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ สบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ สามก้อนใหญ่บวกอีกสามก้อนน้อย เซตนี้อยู่ที่ราคา 150 บาท แต่วันนี้นะครับ มาฝากท่านเพียง 100 บาทเท่านั้น 50 คน 50 ท่าน 50 ชุดเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย ไม่หยังละบาดนี้ ขี้ดังลิง
ยังเกาะ
มาให้ข่อยแน่บัง มาข่อยแน่
ไอ้ยังอยากกินขี้ดังลิงที่
เอาจับจองมองหาหม่องนั่งให้เหมาะๆ ต่อสายตาของพี่น้องครับ สำหรับคืนนี้นะครับเนาะ นะฮะ
มาฮอดแล้ว ในช่วงระหว่างที่รอการแสดง สามารถสิไปตักไข่ได้ รางวัลมากมาย รถจักรยานเบิดละไป ได้ครับ ได้ ได้ ได้
ได้ ได้
คุมเลยฮะ คุมไว้เลย
เออ บ่ตกดอก บ่ตกดอก เออ ด้วยบุญบารมีของหลวงปู่คงเฮา
ครับ
น่าจะ
ปัดไปออกไป
บุญญาบารมีหลวงปู่เฮา มาส่ำนี่ล่ะ บ่ตกแฮงดอก ครับผม น่ะ รางวัลเพิ่นก็ขอดเขา ขอดเขาแล้ว
ครับ
นะ
ขออนุญาตเช็คซาวด์ครับ สักผลงานเพลงหนึ่งครับ
ทุกไข่เรามีรางวัลนะคะ เชิญได้เลยนะคะ
ยังคิดถึงอยู่ทุก เวลา อยากกลับไปหา บรรยากาศเก่าๆ คิดฮอดหน้าที่เฮาเคยยาว คิดถึงผู้สาว เสื้อสีลายเจ้าส่งยิ้ม ในคืนนั้นอ้ายฮ่ำฮอน ละถ้าอยู่เด้อ ถ้าอยู่เด้อ เมื่อได้ฟ้อน เตยม่วนๆ อยากมาเจอ หน้าฮ้านเด้อ เคยสบตา อยากพบเธอ เด้อคนนั้นเอ่ย
นี่คือน้องตักอัศพลเพชรบ้านแพง
คิดฮอดเด้อ คิดฮอดเด้อ ไม่เจอกันนาน คิดฮอดเด้อ ไม่เจอกันนาน ระยะห่างไม่ได้มาพบกัน ระยะห่างไม่ได้มาพบกัน เสียงคำประพันธ์ไปฮอดแต่นั้นคงดี ลืมอ้ายแล้วละบ่น้อสาว ลืมอ้ายแล้วละบ่น้อสาว ลืมผู้บ่าวที่อยู่บนเวที ยังคิดฮอดกันบ่น้อ ลืมละบ่ที่เคยพ้อตะกี้ อย่าไล่อย่าให้ไปมิดมี อย่าไล่ไปมิดมี ลงไปเพียงกับการแสดง ดอกจำบานสีแดงคิดเอาแดงกุหลาบคนมาแล้ว นานคนวันกันแซวแซว นานคนวันกันแซวแซว มาแซวจำแบบว่าได้เลย จำแบบมาแซวจำแบบว่าได้เลย
นี่
ยามแสงละไฟใส่เห็นหน้า ยามแสงละไฟใส่เห็นหน้า ลืมอ้ายแล้วไปน้อ เหมือนกันบ่ เหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนกันบ่ เหมือนเดิมหรือเปล่า มาเดี๋ยวละบ่ละถึงนาน เมื่อถึงวันละพบกันเด้อลา คนมาสายตา อย่าลืม
นะครับ ช่วงนี้เช็คซาวด์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ ไปยัง